นะครับผมต้นใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่เดินทางมาไกลทีเดียวนะครับกับรถ Honda CR-V Gen 3 นะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักท่านสมาชิกท่านนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนขอชื่อนิดนึงครับผม
ชื่อประทีปครับ
เดินทางมาจากที่ไหนครับ
จากอุบลครับ
อุบลราชธานีโอ้โหบ้านพี่จอนนี่มือปราบเลย
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับ <laughs> เป็น FC ท่านอยู่นะครับ Honda CR-V คันนี้นี่ detail มาก็คือเป็นรถมือสองมา
<laughs> ใช่ครับ
นะครับเพิ่งซื้อเข้ามาประมาณ 2 เดือนเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับรถมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ แรกๆก็คือจะเร่งแซงไม่ค่อยขึ้น
เร่งแซงไม่ค่อยขึ้นครับ
ครับจะมีอาการหลักๆอย่างนี้ฮะ
อาการหลัก
ครับผม
ก่อนรับรถมาแล้วเนี่ยเคยไปดูแลไปตรวจสอบที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ก็คือเข้าศูนย์ฮะไปเปลี่ยนถ่ายของเหลว
ไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ศูนย์มา
ที่ศูนย์ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาใหญ่ยนต์ในเมื่อไปตรวจสอบที่ศูนย์แล้ว
ก็ศึกษามาเรื่อยฮะก็ศึกษาจากในกลุ่มของ
ครับ
CRV ขับ
ครับผม
หลายๆที่นะครับก็มาลงที่นี่
มาลงที่
ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ติดต่อทางไลน์ก่อน
ครับ
ครับทางไลน์ก็ศึกษาดูทาง
ติดต่อทางครับผม
YouTube
ครับ
นะครับหลายๆที่
ครับ
ก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจวิ่งมาที่นี่เลยมาที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ กองบัญชาการใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลย
<laughs> ครับผม 500 กว่ากิโล
<laughs> นะครับ 500 กว่ากิโล
ครับ
นะครับ รถคันนี้เดินทางมานะครับด้วยอาการในเรื่องของมีการอืด
ครับผมใช่
นะครับอัตราเร่งไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับ การตรวจสอบนะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับรถท่านนะครับนำมาถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วไม่ว่าท่านจะทำที่ไหนมาก็ช่างนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราจะ reset ทั้งหมด นะครับเราต้องตรวจสอบใหม่ทั้งหมด
ครับผม
นะครับเพื่อความชัวร์ของในเรื่องของการที่จะดำเนินการในการแก้ไขต่อไป
ครับผม
นะครับ สำหรับ Honda CR-V นี้ก็เหมือนกันครับในการดูแลนะครับเจ้าของรถเองนะครับคุณพี่ประทีปนะครับก็แจ้งมาทางไลน์แล้วนะครับว่าต้องการให้ดูแลอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ครับ ครับผมใช่ฮะ
นะครับ สิ่งที่ตามมานะครับก็คือคอนเซปต์ของงานที่เราจะต้องทำเราก็แจ้งให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับหนึ่งในเรื่องของระบบเกียร์นะครับระบบ transmission ก็คือการส่งกำลังของระบบเกียร์ นะครับตรงนี้เราก็ตรวจสอบ
ครับผม
นะครับเบื้องต้นตรวจสอบในเรื่องของน้ำมันเกียร์นะครับ
อืม
น้ำมันเกียร์เพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับ เพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับ
ครับพูดไป
ก็คือ ความเข้มข้นในน้ำมันเกียร์เนี่ยก็ถือว่าในระดับหนึ่ง
<laughs> ครับผม
นะครับ การเปลี่ยนถ่ายนะครับก็ผมจะแยกอย่างนี้ว่า ในอัตราส่วน 100% การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับเราจะเปลี่ยนได้ประมาณ 30% อีก 70% นะครับอีก 60-70% เนี่ยไม่ได้ออกมาด้วยก็จะอยู่ในชุดห้องเกียร์ในชุด torque
ครับใช่
ในชุดท่อส่งต่างๆนะครับที่ไม่ได้ออกมาการเปลี่ยนถ่ายลักษณะแบบนี้ก็คือการเปิดก้นแท้ง
ครับผม
นะครับถ่ายออกแล้วน้ำมันใหม่เติมเข้าไป นะครับความเข้มข้นตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะทำการ flushing ได้
ครับผม
นะครับ flushing ก็คือการ drain น้ำมันเก่าออกทั้งหมด นะครับแล้วก็นำน้ำมันใหม่ใส่เข้าไป
ครับ
โดยเครื่อง flushing นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ต้องมีการสตาร์ทเครื่อง run ไปด้วยนะครับเพื่อสร้างแรงดัน นะครับ มาดูในส่วนต่อไป ผลิตภัณฑ์ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเยอะเลยสำหรับคันนี้ ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งมา เห็
เห็นทุกอย่างฮะ
นทุกอย่าง
<laughs> ดูเกือบทุกคลิปอะฮะ
ดูคลิปนะครับ
ครับที่มันเกี่ยวกับรถครับ
วันนี้จะได้เติมสาร ที่อยู่ด้านหน้านี้ทุกตัวเลย
เกือบทุกชนิดเลย
ในมุมมองของคุณประทีปนะครับมองว่าสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยจำเป็นไหมสำหรับรถ
ครับ ก็ ในความคิดส่วนตัวนะครับก็คือคิดว่า
ครับ
คงต้องใช้อะฮะ ก็เหมือนยาฮะเหมือนยา ต้องมีอะไรเสริมขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
ครับใช่ฮะมันต้องใช้ฮะ
ครับ
ถึงตัดสินใจมาเนี่ยครับ
<laughs> นะครับ
<laughs> มันต้องใช้ร่วมกันครับ
ก็ ครับมัน คือรถเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าในณปัจจุบันนี้เนาะนะครับเทคโนโลยีในการผลิตรถเนี่ยนะครับค่อนข้างจะล้ำสมัยไปคือแข่งกันคิดกันตลอดนะครับเพื่อจะผลิตเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
ครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดคือ ของเหลว ของเหลวก็คือผู้ผลิตพวกน้ำมันเครื่องสารหล่อลื่นต่างๆ ก็พยายามที่จะผลิตตาม
ใช่
แต่วงเล็บว่าบางครั้งบางจุดนะครับอันนี้เราไม่โทษกันยังมีน้ำมันเครื่องสต็อกเก่าอยู่
อ๋อครับผม
เขาก็ต้องการพยายามที่จะดันออกมา
ครับ
ในตลาดนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเจ้าของรถไปเปลี่ยนถ่ายออกแต่ได้คุณสมบัติน้ำมันเครื่อง ต่ำกว่าเกณฑ์ของเครื่องยนต์ ทำไมผมต้องบอกอย่างนี้นะครับลองไปดูรถอีโคคาร์ทำไมรถอีโคคาร์ต้องใช้น้ำมันเครื่อง 0W ถึง 5W เพราะว่าไม่ต้องการความหนืด เพราะรถเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก นะครับไม่ต้องการความหนืดแต่ต้องการการหล่อลื่น
ครับ
ในรอบสูงได้เนี่ยครับนี่คือข้อมูลเลยว่าณปัจจุบันนี้นะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามีข้อมูลในการดูแลในเรื่องของเหลวให้ทั้งหมด นะครับ Honda CR-V คันนี้เดินทางมา500กิโลนี่ก็ต้องขอบพระคุณมาก
ครับผมครับ
นะครับที่ติดตามทาง YouTube มานะครับแล้วก็เดินทางมานะครับแล้วก็มาตรงกับวันพ่อด้วยนะครับพอดีอาจารย์ใหญ่ก็ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดระยองสาขาที่ระยองนะครับผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างนะครับตรงนี้
ครับ ครับ ครับผมครับ
เจ้าของรถทราบหมดแล้วนะครับก็แนะนำตั้งแต่เครื่องยนต์เลยนะครับ VT1 นะครับ Super Treatment นะครับก็เป็นสาร เคลือบเครื่องยนต์นะครับลดการสึกหรอภายในระบบเครื่องยนต์เดี๋ยวตัวนี้ใน CR-V คันนี้ผมจะใส่สุดท้าย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะดูในส่วนของน้ำมันเครื่องก่อนหลังที่เปิดฝาวาล์ว
ครับผม
นะครับจะมีขั้นตอนในการทำงานนะครับสาร การ เกียร์นะครับตัวนี้จะใช้กับตัวเฟืองท้าย นะครับตัวนี้จะใช้กับตัวเฟืองท้ายของ Honda CR-V นะครับสารเคลือบเกียร์ออโต้นี่ก็คือพระเอกตัวหนึ่งของใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลยรถที่มีอาการเกียร์กระตุกกระชากอาการวืด
ครับผม
นะครับตัวนี้นะครับสามารถช่วยได้ นะครับจากอาการเริ่มต้นอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับน้ำยาล้างหัวฉีดตัวนี้จะมีหน้าที่ก็คือชำระล้างสนิมตะกอนตะคันคราบยางเหนียวต่างๆตั้งแต่ในถังท่อส่งนะครับปั๊มติ๊กล้างแรงดันนะครับจนลด การอุดตันของปลายหัวฉีดนะครับเดี๋ยวคันนี้จะถอดหัวฉีดไปเช็คให้ด้วยทีเดียวเลย
ครับผม
นะครับสารเคลือบกระบอกสูบ รถยนต์ที่ เจอปัญหาในเรื่องของน้ำมันเครื่องหายนะครับน้ำมันเครื่องหายน้ำมันเครื่องหายเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับส่วนหนึ่งก็เกิดจากแหวน ลูกสูบมีการล็อกกับลูกสูบนะครับกินด้านข้างด้านเดียวมีการรั่วของแรงอัด นะครับสร้างแรงดันออกไปทางฝั่งห้องโดยสารไม่ใช่ห้องโดยสารในห้องของเครื่องยนต์นะครับซึ่งจะทำให้ไอ ความร้อนนะครับที่อยู่ในนั้นมากขึ้นก็จะระเหยมากขึ้นน้ำมันเครื่องมาเลยหายส่วนหนึ่งนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเข้าไปช่วยได้นะครับสารเคลือบเบาวาล์วนะครับ รถที่มีการใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถ ดีเซลเบนซินรถที่ใช้ก๊าซ NGV LPG นะครับ รถที่มีอายุการใช้งานมาแล้วเนี่ยส่วนมากบ่าวาล์วจะเริ่มมีอาการทรุด
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพอีกหนึ่งตัวที่จะทำให้ วาล์วของท่านสนิทขึ้นเพิ่มแรงอัดนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับด้านหลังนะครับเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของน้ำมันเกียร์เป็น ATF นะครับเป็น DW1 ของ Honda นะครับเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าในส่วนของรถ Honda เนี่ยจะเป็นสเปคน้ำมันค่อนข้างที่เขาจะเฉพาะ
ครับผม
นะครับค่อนข้างที่จะเฉพาะเรามีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ที่ดีกว่าตัวนี้ไหมมีที่ดีกว่าแต่อย่าลืมนะครับว่ารถบางคันรถไม่ใช่ว่าจะทุกคันที่ว่าใช้ของดีแล้วดีเลย นะครับรถจะมีสเปคของเขา
ครับใช่
นะครับเราก็จะต้องดูในส่วนของสเปคของเขานะครับเพื่อการยืดอายุของชิ้นส่วนในเรื่องของอะไหล่ในเรื่องของระบบด้วยนะครับก็จะใช้ในส่วนของน้ำมันเกียร์ ATF DW1 ของ Honda เลยนะครับทำการ flushing ก็ใช้3กระติกนะฮะเดี๋ยวเราเดินออกมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าเนี่ยที่ใช้รถเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะ ละเลยต้องบอกว่าละเลยการเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำ
ครับใช่ครับ
น้ำหายเติมครับน้ำหายเติมครับพอถึงเวลาแล้วน้ำเป็นโคลน ข้างในการสะสมความร้อนในหม้อน้ำสูงขึ้นนะครับช่องรังผึ้งต่างๆมีการอุดตัน น้ำเดินไม่ดีความร้อนก็ขึ้น นะครับก็ฝากไว้นะครับควรเปลี่ยนถ่ายนะครับถ้าไม่ใช้ coolant นะครับก็ให้เปลี่ยนถ่ายทุก6เดือนแต่ถ้าใช้ coolant ควรเปลี่ยนถ่าย1ปีต่อครั้ง
ครับผม
นะครับเพื่อยืดอายุแล้วก็ลดการอุดตันนะครับในระบบห้องเครื่องยนต์นะครับวันนี้ก็ ทีมช่างวันนี้นะครับ เต้ยนะครับ ช่างเต้ยก็ดูแลสำหรับ Honda CR-V คันนี้ ก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องของระบบเบรกนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะดูในส่วนของเครื่องยนต์ให้จบให้เรียบร้อยก่อน ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็ตรวจสอบชุดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดฝาวาล์วมาแล้ว ตั้งวาล์วอยู่อยากไปดูไหมครับว่า ในส่วนของน้ำมันเครื่องเนี่ย ผมจะเปลี่ยนถ่ายหรือไม่เปลี่ยนถ่ายผมประเมินยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับผม
นะครับ สังเกตดูน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีจุดที่ เขาเรียกว่าจุดที่น้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ไหลผ่านก็คือมาตกค้าง นะครับ คันนี้เจ้าของเดิม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาค่อนข้างดีทำไมต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการเกาะ ของสิ่งสกปรกในชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ค่อนข้างน้อยยังใสๆอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาเมื่อไหร่ครับ
ก็พร้อมกันกับชุดของเหลวเนี่ยแหละครับ
พร้อมกับชุดของเหลวนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเดนออกทีเดียวเพื่อจะให้ได้นับง่ายขึ้น
ครับผม ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็จะเติม VT1 เข้าไปทีเดียว
ครับผม
นะครับ ตอนนี้ก็ช่างกำลังนะครับ ปรับ setup วาล์ว
ครับ
เป็นไงบ้างวาล์ว มียานมีอะไรไหมหรือว่ากำลังจะเริ่ม นะครับ ตอนนี้ก็จะตั้งองศาในส่วนของ ลูกสูบนะครับ เพื่อจะ set up วาล์วนะครับ ก็สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็เรามีโครงการในเรื่องของ PM 2.5 นะครับ ก็ลดควันดำ
ครับผม
นะครับลดควันดำนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งของใหญ่ยนต์จูนนิ่งที่เราแก้ปัญหาได้จริง แล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับ ในเรื่องของระบบต่างๆ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือน้ำยาล้างหัวฉีดที่เป็นของดีเซลก็สามารถช่วยลดควันดำได้ นะครับ วันนี้ 500 กว่ากิโลเนาะ
ครับมั่นใจฮะมั่นใจครับถึงมา
นะครับ
<laughs> ก็ศึกษาดูหลายๆคลิปแล้วนะครับก็จะได้เป็นแนวทางสำหรับกลุ่ม
ครับ
CRV ขับ Gen 3 ด้วย
ครับผม
นะครับ
นะครับ ก็ต้องฝากไปถึง ทางกลุ่ม Gen 3 CRV Gen 3 ด้วยว่า
ครับ
รถยนต์ของท่านเนี่ยคือการดูแลนะครับในส่วนของเหลวเนี่ยสำคัญมากนะครับ ขอให้ท่านเลือกนะครับ เลือกในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ เลือกที่จะ ในการเปลี่ยนในการดูแลเพื่อการอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับอันนี้คือจุดหลักๆนะครับ
ครับผม
หรือว่าโทรมาปรึกษาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ได้
ครับ
นะครับ เราก็มีข้อมูลในการดูแลรถให้เบื้องต้นด้วย
ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามนะครับสำหรับ Honda CR-V Gen 3 นะครับ หลังจากที่ ตรวจสอบระบบเรียบร้อย set up เรียบร้อยนะครับ เราจะเจออะไรบ้าง หลังจากที่ flushing ออกมาน้ำมันเกียร์จะเป็นสีอะไรนะครับ กรองนะครับ วันนี้กรองนะครับ Honda CR-V Gen 3 ตัวนี้เป็นกรองเกียร์นะครับ
กองเกียร์
บางท่านที่ใช้อยู่ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
ลักษณะเป็นยังไงนี่คือกรองเกียร์นะครับสำหรับ Honda นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยว ช่างจะบอกให้อีกทีหนึ่งว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับ เพราะตัวนี้ถ้าเอาจริงๆนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนได้เลย นะครับ จะช่วยได้เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับ
<laughs>